OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิวอเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับผม อิซักของนิวคาสเซิลนะ เป็นตัวที่ stat ไม่ได้ดีมาก แต่พอเล่นจริงๆแล้วเล่นดีนะตัวเนี้ยนะพอเล่นจริงๆแล้วเล่นดีด้วยความเร็วด้วยหรือเปล่านะครับผมด้วยความเร็วด้วยเอ่อพวกครองบอลด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้มันคล่องตัวขึ้นนะนะนะคือมันตัวเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับผมความคมก็ไม่ได้เยอะแปดแปดนะแต่หาช่องดีอยู่นะอิซักโอเคโอเคมาอิซักอิซักของนิวคาสเซิลนะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่ามันเล่นง่ายนะถึง overall stat จะไม่เยอะแต่ก็มันเล่นง่าย goal poacher นะครับผมนะยืน R ยืน L L L W ได้นะเกมรุก เก้าสาม ball control แปดหกเลี้ยงบอล แปดแปด และบอลกับตัว แปดห้า จ่ายบอลเนี่ยโอ้โห น้อยมากนะจบสกอร์ แปดแปด ลูกโหม่ง เจ็ดเจ็ด ความโค้ง เจ็ดสิบเอ็ดนะ speed แปดเก้า speed ต้น แปดสาม พลังการยิง แปดหก กระโดด เจ็ดสอง แข็งแกร่ง เจ็ดแปด balance เจ็ดสาม แล้วก็ stamina แปดสิบ นะครับผมก็ stat ไม่ได้หวือหวามากแต่เชื่อเลยคนนี้เล่นดี จริงๆนะ skill มีสับขาหลอก flip flap cut behind turn sole control ยิงท่ายากตอกส้น ยิงโดยไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวไซก้อยแล้วก็จุดโทษนะครับผม โอเค ไป ลงสนามกันดีกว่า เก้าแปดนะ ไม่ได้เยอะนะเก้าแปดถือว่าไม่เยอะกองหน้านะว่าส่วนใหญ่กองหน้าทุกวันนี้มันไปหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสองกันแล้วนะครับผม โอเคไป โอเคผมนะเกมแรกสำหรับอิซักนะครับผมอเล็กซานเดอร์อิซักนะมา มา จะยิงได้ไหมนะแต่ส่วนตัวผมว่าเล่นง่ายนะนะส่วนตัวผมว่าเล่นง่ายเพราะว่ามีมากี่เวอร์ชันก็ก็เล่นง่ายหมดเลยนะอิซักโอเคมา เกมเริ่มมาที่ซอนฮะอิซักขอแทงสวยๆไปครับผมอิซักอิซักเข้าในได้แม่แม่ยังฮะยังกระชากเต็มหลอดโอ้โหเตะลงมาทีอืมจุดโทษเหรอเฮ้ยเหมือนจะได้จุดโทษว่ะนะเหมือนจะได้จุดโทษว่ะนะกระชากทีแล้วก็ยิงฟาวล์นั้นลูกเนี้ยจุดโทษป่ะวะมันก็ติดเส้นพอดีอ่ะโอ้โหเกินนะอิซักยิงได้ป่ะโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้แต่ก็จะยิงนะไม่ได้แต่ก็จะยิงยัดตรงนี้เลยแล้วกันนะโอ้โหมันกันวะนี่ยัดไปเลยนะครับผมยัดไปเลยติดเซฟฮะ มาที่มาร์ตินเลลี่ ไปยังไงก่อน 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 ยกข้ามฟากอิซักขึ้นมงเรียบร้อยเลยนะครับผมโอเค นะฮะโอเคมาว่ะ มาว่ะมงได้นะมงได้นะนะตัดได้สวย แทงไปให้ซักอะ ไม่ถึงเอาถึงว่ะถึงว่ะถึงว่ะมุมนี้ โอ้โหเซฟแหมนิดเดียวอะอิซักเหมือนเดิม อิซักหลอดม่วงโอ้โหเต็มเสา นะฮะแหม ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้เต็มเสาเลยว่ะน่าเสียดายที่ซักเหมือนเดิม ฝากออกข้าง เซดอฟยิงก่อนละกันโอเค นะฮะจ่ายบอลไม่ได้แย่นะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ดีมากนั่นเอง ยังพอเชื่อมเกมได้อยู่นะโอเค ซอนนะดักสวยไปซอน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 ปาดมาโอ้โหไม่ได้ยิง เอาเอาอือหือ ทีสีดอฟฮะอิซักคนเดิมตอกส้นไป คืนมาโอ้โหไม่สวยเท่าไหร่ลูกนี้ คืนไม่สวยเท่าไหร่ เอาดักได้ จบไหมโอ้โหติดเซฟอีกนะครับ จอจอติดเซฟ แหมตึงๆอยู่นะนะเปิดมุมครับผม โค้งๆเข้าไปฮะ โค้งโค้งอิซักขึ้นโหม่งอีกแล้วโอ้โหยิงโหม่งดีนะเนี่ย นะกระโดดขึ้นโหม่งได้ตลอดเลยนะอิซักเนี่ยที่อิซักฮะ ล็อกวนเข้าขวา เซฟดีจังวะ นะพลิกตัววนได้ยิงแล้วแต่ติดเซฟตลอดนะครับผมเปิดมุมเหมือนเดิมฮะ โค้งๆเข้าไปฮะ โค้งโค้งเบลลิงแฮมไม่ถึงนะครับผม ที่อิซักฮะ คืนไปให้ซอนซอนรอให้อิซักอีกทีไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะยังไม่ได้ครับผมมาที่ ซีดอฟขึ้นหน้าปาดมา ก็ยังไม่ถึง นะฮะอ่ายังดักได้อยู่ ยังดักได้อยู่อิซักคนเดียวปั่นเรียบร้อยเลยแต่ล้ำหน้าไปแล้วนะครับผม แม่โอ้โหล้ำเยอะอยู่ โอ้โหน่าเสียดายน่าเสียดายแต่ก็เล่นดีนะโอกาสยิงโคตรเยอะเลยนะโอกาสยิงโคตรเยอะโอเค จบเกมครึ่งแรกนะครับผมยิงไปหนึ่งประตูสำหรับเอ่ออิซักนะครับผมถือว่าโอกาสยิงเยอะนะแล้วก็ติดเซฟก็เยอะเหมือนกันแต่มันเล่นง่ายนะครับผมความคล่องตัวความเร็ว อะไรหลายอย่างมันมันเล่นง่ายนะฮะมันเล่นง่ายอาจจะไม่ได้คมมากแต่มันเล่นง่ายโอกาสยิงเยอะนะครับผมก็ลุ้นกันไปนะฮะมาลุ้นกันต่ออ้าวหลุดเลย หลุดเลยอย่างนี้ ขอเน้นๆรอแล้วกันนะครับผมโอ้โหถือว่าหาช่องเนี่ย ดีเลยนะครับผมหาช่องโคตรดีเล่นง่าย นะอิซักมามาร์ติเนลลี่ฮะ ไม่ถึงอิซัก เซดอฟฮะล้ำหน้าหรือเปล่า เอาไม่ล้ำไม่โอ้โหฟาวดิโดนเสียบอย่างนี้นะครับผมเนี่ยกำลังจะพลิกตัวไปยิงเลยเจอเสียบอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับผม จะยิงเองไหม นะเอาจริงฟรีคิกมันยิงยากกว่า ใครมีสูตรบ้าง ใครมีสูตรบ้าง ยิงยากชิบเป่งเลยว่ะ นะ ยิงยากชิบเป่ง มาต้องลองต้องลอง ต้องลอง อุ้ยเกือบข้ามกำแพงถ้าข้ามผมก็เข้าอ่ะเมื่อกี้ นะแต่สุดท้ายไม่ข้ามไงปัญหา มันยิงยากเลยครับผมซ้อมแล้วซ้อมอีกก็ยังไม่ได้นะ เซดอฟเซดอฟ ไม่ถึงอิซักฮะ เอาดักได้สวย ได้สวย ยัดเข้าไปยัดเข้าไปนะครับผมยังไม่ได้ฮะติดบล็อก แล้วก็ยิงอีกทีเรียบร้อยเลยนะอือหือ อื้อหือแฮตทริกไปแล้ว แฮตทริกไปแล้วนะอิซักโอเคเลยนะ เวอร์ชันนี้อิซักวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหหลุดแผงมาอย่างนี้ น่าจะสวยๆสบายๆนะครับผม แหม เริ่มเริ่มเริ่มไหลแล้ว ช่วงครึ่งแรกเนี่ยยังตึงๆอยู่อิซักวิ่งแล้วแทงทะลุช่องอุ้ยนี่เกือบหลุดเกือบหลุดอิซัก คืน ไป แทงมาเซดอฟอะ คืนอิซักอีกที มาอื้อหือ ขอหลอดม่วงเท้าซ้ายโอ้โหจับสบายเลย จับสบายเลยฮะอิซักอีกทีฮะ ขอหลอดธรรมดาโอ้โหสุดสวยลูกนี้ สามเหลี่ยมเลยนะครับผมไหลแล้วฮะ น่าจะปล่อยจอยแล้วว่ะ นะน่าจะปล่อยจอยแล้วอิซักยิงกระจายเลยว่ะถ้ามาทรงนี้ อิซักเหมือนเดิมไม่ถึงเสียฟาวอิซักฮะ ฝากเบลลิงแฮมคืนโอ้โห ตรงนี้เลยละกันนะครับผม ไหลแล้วนะครับผมนะไหลแล้วสกอร์ไปไกลแล้วฮะเปิดเรียบผมโอ้โหหลุดอีกแล้วครับผมโอ้โหเสียบแล้วฮะ เริ่มมีอาการแบบหัวร้อนแล้วครับผมไล่เสียบแล้ว ก็ยิงเรื่อยๆนะครับผม แปดแล้วอ่ะนะโอ้โห น่าจะปล่อยจอยแล้วถ้าเขาเล่นจริงจังนะก็ไม่ขนาดนี้หรอกนะแต่เขาเริ่มปล่อยจอยช่วงครึ่งหลังกันแหละมันไหลไงพอมันไหลก็เลยเนี่ยทำอะไรก็เสียนะอืมอิซักมันกระเสือกเล่นดีซะด้วยเกมนี้ ปาดมายิงโอ้โห แม่งดีไปหมดว่ะ แม่งดีไปหมด อิซักเกมนี้ เกมนี้ดีไปหมดแต่เกมหน้าไม่รู้นะนะฮะอืออ้าวเล่นแล้ววนแล้วนะ ดักได้อีกแล้วแทงมาอีกแล้ว กาเบรียลกาเบรียล วนเข้าในวนเข้าใน จะยิงเพิ่มก็ นะ เก้าแล้วอ่ะนะ โอเค เก้าศูนย์ เขาปล่อยจอยนะครับผมเขาปล่อยจอยนะแต่เขาเล่นจริงจังไม่ได้เยอะขนาดนี้นะเต็มที่ก็สามนะหรือไม่ก็โดนยิงบ้างอะไรเงี้ยโอเคก็เกมแรกผ่านไปนะครับผมถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มันเล่นง่ายนะครับผมเล่นง่ายหาช่องดีสำหรับอิซักนะโอเคไปต่อเกมที่สองนะครับผมฮะ โอเค เกมที่สองนะฮะสำหรับอเลสซานเดอร์อิซักนะเกมแรกถือว่าโอเคเลยนะครับผมยิงกระจายนะฮะยิงกระจายนะเล่นง่ายหาช่องดีนะครับผมอิซักมาเกมนี้ เกมนี้จะยิงได้ไหม จะยิงได้ไหม ถ้ามันเล่นดีทุกเกมเนี่ยมันก็ถือว่าเข้ามืออยู่นะนะ สอนดักได้ฮะอิซักวิ่งแทงทะลุช่องคืนก่อนไปอิซักวิ่งแล้วอิซักวิ่งแล้วเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมเลี้ยง เลี้ยงจี้ปาดมาไม่ถึงไม่ถึงเอ้า จอจ่ออย่างงี้ก็เรียบร้อยดีครับผม เคลียร์ไม่ขาดอย่างงี้ก็เรียบร้อยดีฮะแหมเอาอีกแล้วนะครับผมอ้าวหลุดเลยเหรอ เฮ้ยใจเย็นดิ นะเพิ่งลูกแรกเองนะโอ้โห นะเพิ่งลูกแรกเองนะ หนึ่งศูนย์หลุดเลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่มันเล่นง่ายนะมีมากี่เวอร์ชันเวอร์ชันฟรีเวอร์ชันเปิด ก็เล่นง่ายอีซักแต่คนไม่ค่อยนิยมเพราะว่า มันมีตัวที่เล่นง่ายกว่านี้ไงเข้าใจไหม คือมันเล่นง่ายแต่มันมีตัวที่เล่นง่ายกว่านี้เช่นเนย์มาร์ epic ฟรีนะครับผม จริงๆนะคือเป็นตัวที่เล่นง่ายซักจริงๆถ้าเล่นถ้าเล่นอีเวนต์อะไรเงี้ยมันก็เล่นได้สบายๆนะฮะแต่คนไม่ค่อยใช้ก็คือคนไปใช้เนย์มาร์กันเยอะ นะว่าเนย์มาร์เล่นง่ายจริงแค่นั้นง่ายแบบ skill ก็เยอะด้วยเนย์มาร์แต่ซักเนี่ยมันก็พอสมควรนะนะเล่นง่ายหาช่องดีนะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.